ใครมีฟันคุดอย่าเพิ่งถอนนะ จริงๆ เราสามารถใช้ฟันคุดไปปลูกแทนฟันซี่อื่นที่เราถอดไปได้ ก็จะเรียกวิธีนี้ว่าการทำ tooth transplant หรือว่าการปลูกถ่ายฟันนั่นเอง ตัวนัทไม่เคยทำนะคะ แต่ว่าเอาข้อมูลมาจากเว็บของทันตแพทย์มหิดลค่ะ เห็นว่าน่าสนใจดีก็เลยเอามาเล่าให้ฟังกันค่ะประกอบกับมีคนถามด้วย เราจะเอาฟันคุดมาแทนในตำแหน่งที่ฟันของเราผุไปแล้วจะต้อง ซึ่งอันเนี้ยส่วนมากจะทำในฟันกรามนะคะ เพราะว่าตัวฟันคุดเนี่ยไซส์เขาพอๆกับฟันกรามค่ะ ก็คือจะเอามาแทนที่ได้ ขั้นตอนการทำก็คือเราจะอุ้มฟันคุดออกมาค่ะ ต้องใช้การอุ้มนะ จะไม่เหมือนการผ่าฟันคุดนะคะ เพราะว่าหมอจะต้องทำการเอาฟันคุดออกมาอย่างเบามือ เพื่อให้เขามาปลูกได้ติดในอีกที่หนึ่ง หลังจากอุ้มฟันคุดลงมาปลูกในตำแหน่งที่ถูกต้องที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็จะทำการเย็บเอาไว้เพื่อที่จะโฮเขาไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญมากค่ะว่าฟันคุดจะอยู่กับเราหรือเปล่า คนไข้จะต้องดูแลรักษาเจ้าฟันคุดนี้อย่างทนุถนอมตามที่คุณหมอเขาบอก ซึ่งฟันคุดที่อุ้มมานะคะ นิยมทำในกรณีที่ฟันคุดยังโตไม่เต็มที่ คือรากเขายังโตไม่สุด รากเขาสามารถงอกต่อออกมาได้ ซึ่งถ้าการปลูกถ่ายฟันคุดซี่นี้เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ รากฟันก็จะค่อยๆ ยาวขึ้น ยาวขึ้นมาในลักษณะที่ปกตินั่นเองค่ะ อายุของฟันคุดที่นิยมนะคะ ก็คือก่อนอายุ 20 ปีค่ะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะยาวไปได้ถึงอายุ 25 ปี อันนี้ก็จะต้องตรวจดูก่อน ขั้นตอนการทำเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องใช้เทคนิคและก็ความละเอียดอ่อนค่อนข้างสูงนะคะ คลินิกธรรมดาก็จะไม่มีค่ะ คลินิกนั้นก็ไม่มีนะ ก็จะมีในตามโรงพยาบาลที่ใหญ่มากๆนะคะ หรือว่าจะเป็นคณะทันตแพทย์ต่างๆเลยค่ะ ใครสนใจการปลูกถ่ายฟันเนี่ยแล้วอายุยังไม่เกิน 20-25 ปีอยากเอาฟันคุดมาแทน ก็ลองปรึกษาคณะทันตแพทย์ใกล้บ้านกันดูนะคะ ไปแล้วเหมือนเดิมค่ะ ฟันมีปัญหาปรึกษาหมอณัฐคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ